โครงการทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำปี 2025 จัดพิธีแต่งตั้งและมอบสายสะพายให้แก่ 127 ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำปี 2025 ณ อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ ซึ่งล้วนเป็นผู้แทนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อน Soft Power ไทยสู่ระดับสากล โดยได้รับเกียรติจากนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติร่วมเป็นประธานกล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทแก่ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งทุกท่าน พร้อมด้วยนายอัครวิทย์ เทพาสิทธิ์รองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีมอบสายสะพายในครั้งนี้ โครงการทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำปี 2025 ดำเนินงานโดยบริษัทขวัญชนกโปรดักชั่นจำกัด ผู้ถือสิทธิการประกวด Miss Tourism World Thailand และทุกรายการในภูมิภาคเอเชีย ภายใต้การบริหารงานของนายธวัฒน์ อุ่ยสุย และคุณเบญจากัลยาวินัย โดยโครงการได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อส่งเสริมบุคลากรคนรุ่นใหม่ ให้มีส่วนร่วมเป็น Soft Power ของชาติอย่างแท้จริง ในปีนี้ได้มีการแต่งตั้งตัวแทนจาก 50 เขตของกรุงเทพมหานคร และ 77 จังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงทูตเยาวชนในสาขาการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งทั้งหมดจะร่วมกันทำหน้าที่เผยแพร่เสน่ห์และคุณค่าของประเทศไทย ทั้งในด้านวัฒนธรรมวิถีชีวิต อาหารศิลปะกีฬาและแหล่งท่องเที่ยว ผ่านการสร้างสรรค์คอนเทนต์ในหลากหลายรูปแบบ เพื่อสื่อสารสู่กลุ่มเป้าหมายในประเทศ และต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และเอกชน ในการใช้พลังของคนรุ่นใหม่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้สร้างความภาคภูมิใจ และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่งดงามของประเทศไทยบนเวทีโลกค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทูตการท่องเที่ยวและก็ทูตการกีฬารวมทั้งเยาวชนการท่องเที่ยวและเยาวชนการกีฬาทุกท่านนะครับ ซึ่งในโอกาสวันนี้เนี่ยเป็นการพิธีแต่งตั้งและก็มอบสายสะพายนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนโยบายหลักของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ เรามุ่งเน้นเรื่องการสร้างภาพลักษณ์อันดีของประเทศไทยอยู่แล้ว ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อนักท่องเที่ยวนะครับนานาชาติทั่วโลกนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ได้พลังคนรุ่นใหม่นะครับ ด้วยทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬารวมทั้งเยาวชนนะครับ ก็จะมาเสริมสร้างเพราะว่าต้องยอมรับว่าใน ปัจจุบันนะครับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับน่าจะเป็นการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เป็นหลักที่เข้าสู่ถึงนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ครั้งนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยยินดีครับที่ได้ คนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับในการสร้างเสน่ห์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่นักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
ต่อจากนี้น้องๆที่ได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมีส่วนในการช่วยทำงานในด้านไหนบ้าง
แน่นอนครับนโยบายทางท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับท่านฐาปนี เกียรติไพบูลย์ก็อยากจะให้น้องๆทูตการท่องเที่ยวหรือว่าเยาวชนการท่องเที่ยวต่างๆนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกๆจังหวัดนะครับครั้งนี้เนี่ยจะมีทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเนี่ยทั้ง 71 จังหวัดรวมทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับคงได้มีการทำงานร่วมกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเผยแพร่ภาพลักษณ์การประชาสัมพันธ์นะครับอาจจะเน้นหนักมากขึ้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเรื่องของ sustainable นะครับผม
เพราะน้องๆที่คัดเลือกมาก็ยอด follower เยอะด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีเรียกว่ามีฝีไม้ลายมือนะครับแตกต่างกันไปหลายๆแขนงวัฒนธรรมก็เก่งนะฮะเรื่องของ อาหารผมก็ทราบว่าพอมีนะครับเป็น creator ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ อนาคตก็จะช่วยเผยแพร่ต่างๆได้
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งและก็รับมอบสายสะพายนะครับก็เป็นถือเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับของตำแหน่งนี้นะครับเป็นเรื่องของการเฟ้นหา Soft Power นะครับผ่านตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด77 จังหวัด 77 คนนะครับแล้วก็ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำเขต 50 เขต 50 คนของกรุงเทพมหานครนะครับก็น้องๆเหล่านี้เนี่ยครับก็มีความสามารถนะครับเหมือนกับทางที่ท่านรองผู้ว่าการได้กล่าวไปนะครับว่า เก่งทั้งในเรื่องของออฟไลน์นะครับแล้วก็ในส่วนของออนไลน์แล้วก็น้องๆเหล่านี้ครับมีผู้ติดตามเนี่ยครับมากมาย ก็ทำให้มันเกิดเป็นเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์นะครับก็เกิดการมองเห็นรับรู้นะครับจากคอนเทนต์ของน้องๆเพื่อให้เห็นว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวผ่านคอนเทนต์ต่างๆโดยผ่านทูตน้องทูตเหล่านี้นะครับ ที่ทำงานโดยการเชื่อมโยงแล้วก็ collab กันในเชิงระบบนะครับทั้ง 77 จังหวัดผ่านระบบทั้งออฟไลน์ออนไลน์ของเราครับ
จากระยะเวลาการคัดเลือกตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงวันนี้ค่ะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ครับจริงๆของเราเนี่ยเป็นลักษณะของการ ฉีกทุกกฎของการประกวดนะครับเนื่องจากว่าเป็นทางคุณเบญจานะครับก็เป็นผู้ ถือลิขสิทธิ์นะครับการจัดประกวด Miss Tourism World ในประเทศเอเชียทั้งหมดนะครับรวมถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้เป็น กองของเราเนี่ยครับจะไปมุ่งเน้นเรื่องของความสวยบนเวทีแค่บนเวทีเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงค่อนข้างจะเก่งนะครับเราก็เลยอยากให้น้องๆเหล่านี้ครับได้มีเวทีได้แสดงความรู้ความสามารถของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับออนไลน์นะครับก็จะมีอิทธิพล ต่อชีวิตประจำวันแล้วก็ในเรื่องของทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับของประเทศ ของเรานะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้เห็นว่าน้องๆเหล่านี้ครับเขาจะมีความสามารถนะครับในการสร้างคอนเทนต์จากสาขาอาชีพต่างๆที่เขาเป็นนะครับเรามีคุณหมอหลายท่านในรุ่นปีนี้นะครับประมาณ16ท่านมีพยาบาลนะครับก็ได้เห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับมีความสำคัญในเรื่องของ ฝ่าวิกฤตนะครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดมาได้ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงจาก การรักษาแล้วก็การป้องกันการระบาดได้อย่างดีเป็นที่ชื่นชมของชาวโลกนะครับแล้วก็ในอีกหลายหลายธุรกิจ ที่หลายสาขาอาชีพนะครับตำรวจทหารข้าราชการภาครัฐและภาคเอกชนนะครับก็ได้รับการคัดเลือกมาเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่นะครับผ่านน้องๆเหล่านี้นะครับผู้ติดตามต่างๆที่ติดตามน้องเหล่านี้ได้เห็นสิ่งที่ น้องๆทำนะครับก็เกิดการต่อยอดไปสู่ธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องครับ
ต้อง กราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าเราต้องบอกว่าเราไม่ใช่นางงามนะคะเด็กๆเราไม่ใช่นางงามแต่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่น้องๆหลายคนเนี่ยมีความสามารถทางด้านการ create content เราต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยแนวความคิดในการทำคอนเทนต์ของน้องๆพวกนี้ถือว่ามีบทบาทมากในการสร้างความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินที่พักหลับนอนหรืออะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราที่เราบอกว่าเรามุ่งเน้นมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือการที่ให้น้องมีตัวตนอีกเวทีหนึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆทางออนไลน์แล้วก็มาถึงณวันนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเผยแพร่เพราะน้องๆเข้าไปเผยแพร่คอนเทนต์ในด้านการท่องเที่ยวในด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดนะคะน้องก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชุมชนชวนชิมนะคะก็คือน้องลงไปช่วยชุมชนชาวบ้านซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาของกองนี้คืออยากให้น้องลงไปช่วยชาวบ้านในการ create ความคิดของพวกชาวบ้านที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นฐานสำคัญของประเทศเนี่ยเพื่อเอาสิ่งดีๆของประเทศไทยเผยแพร่ไประดับโลกอันนี้เราก็ทำโครงการต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่2นะคะที่ทำชุมชนชวนชิมแล้วก็ ชาวบ้านได้มีโอกาสที่จะเอาสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมของตนเองเนี่ยมาผ่านการเผยแพร่โดยการ create content โดยน้องๆแล้วก็สำคัญที่สุดอันนี้อยากฝากคือ Tourism Kid นะคะน้องๆที่เป็นทูตการท่องเที่ยวเยาวชนเด็กๆเหล่านี้เติบโตมาโดยการใช้สื่อออนไลน์แล้วเราต้องยอมรับว่าผู้ปกครองตอนนี้ปัจจุบันให้เด็กใช้สื่อออนไลน์แล้วดังนั้นถ้ามีเวทีหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้น้องออกสื่อออนไลน์ได้แบบต้องเรียกว่าใช้คำว่าสร้างสรรค์และก็เป็นสิ่งดีๆอันนี้เรา สนับสนุนเด็กๆมากๆนั่นคลิปวิดีโอที่น้องๆเด็กๆเยาวชนเหล่านี้ไปทำคอนเทนต์ทั่วประเทศอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่น่ารักมากๆแล้วเราก็อยากสนับสนุนเด็กเหล่านี้ให้เขาเรียนรู้การใช้สื่ออย่างถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือเป็นบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญความเข้มแข็งของเวทีนี้ค่ะ
วันนี้ผมมาในฐานะที่เป็นผู้บริหารคนแรกนะฮะของ Miss Tourism World Thailand นะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องๆนะครับแล้วก็มาเป็นแมวมองด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่มีความสามารถนะครับที่จะร่วมงานกันได้ก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับทั้งกับหน่วยงานของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประเทศไทยตลอดไปครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็คือในฐานะ ที่ประธานบริหารสตรีโลกของประเทศไทยนะคะซึ่งเปิดตัวเดือนหน้าก็คือวันที่ 18 ธันวาคมนะคะก็จะนำสตรีที่ดีเด่นมาจากประเทศจีนนะคะคณะหนึ่งประมาณ100ท่านดิฉันวันนี้ได้เข้าร่วมงานนี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ดีมากเลยนะคะที่จะเป็นแลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับประเทศจีนโดยเฉพาะการท่องเที่ยวกีฬาและก็วัฒนธรรมได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันความรู้สึกวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นนะคะแล้วก็ขอให้งานนี้ได้ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ